นะ
ยังเฮ้ยเห็นแล้วเอ๊ะ
เฮ็ดหยังมามื้อนี้นะ
อะไรเฮ็ดหยัง ก็เฮีย
สาวครูว่าว่าเจ้าบ่ตั้งใจเรียน
เอาตั้งใจเฮียน
อืม เออเท่าแม่เข้ามาเท่าแม่ จัดการมันนี่ มันบ่ตั้งใจเรียนนี่เข้ามาจัดการมัน
เด้อ แม่
มันได้ที่โจก มาจัดการมันไว้ไว้
เอามาได้ที่หนึ่ง
ฮะ
มาได้ที่หนึ่ง
เออ เบิ้ง ลงโทษมาสิมอดภัยก็ ปิดไฟเลยนี่ มาเด้อ
เปิดแห้งๆลูก Happy birthday บ่ เออเปิดแห้งๆเปิดขึ้นเปิดเสียงขึ้น
เสียงยังวะ เข้ามานะแม่ เข้ามาให้มันนะแม่
มันเฮียนบ่เก่งบ่
บอ
บ่ตั้งใจเฮียนบ่
บอ
ลูกสิตั้งใจเฮียนบ่ป่านนี้
เข้ามาแล้วนี่
ตั้งใจ
ตั้งใจเด้อเฮียนทำอะไรที่หนึ่งเด้อนางนี่นะ
โอเค
อ้าวไม่เท่าเอาของขวัญวันเกิดมาให้แล้วนะ
Happy birthday to you.
เปิดเพลงแล้วไหมลูก
เอา
Happy birthday to you.
Day to Happy birthday
Happy birthday to you. Happy birthday, Happy birthday.
Happy
พูดผู้เปิดเพลง Happy birthday to
อ่ะอธิษฐานก่อน
เอาที่ทาง
you.
เออให้เฮียนเก่งๆเป็นเจ้าเป็นนายเด้
อืม สุขภาพแข็งแรงเด้
อตัวนี้นะ
มึงเป่าเอา
อเฮ้
เออ
ตึงตึง ตึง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 
เออเท่าแม่เท่า
ตึงตึงตึง อืมอืมอืม
พ่อผู้
ตึงตึงตึง
โมเดลป้า
ตึงตึง
ดึงผ้ากลาง
Happy
ตึง
ลงแต่
birthday
ตึงตึง
ว่าลงมันจะงาม
ตึงตึง
กลางกับโบเปิด
ตึงตึง
ตั้งใจเฮียนบ่บัดนี้นะ
อืมอืม
ขอบใจนะแม่
อืมอืมอืมอ่าพี่นี่จะขอบแล้วนี่ฮะ
ขอบใจงามๆ
อืม
ตายไปกินวันนี้
อ่าเอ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 าน้องผม
มา
สุขสันต์วันเกิดเด้อนางนีนาเด้อเพิ่น
เอาไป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  เอาเลยเอาเลยเอาเลยมันกับน้องเขาเขากันละเอาเลย
เอาอยากอยู่น้ำเถาลูกน้องอยากอยู่น้ำเถาดม
ถ้าถูกสอง
อ่าเอาเอาเอา
อืมไปบัดนี้ ไปตัดเค้กบัดนี้
เอาเอามามามา
ให้น้ำพิงเป่า ให้น้ำพิงเป่านั่นแหละลูก ไว้มาถ่ายไว้นั่นนี่นะ
อืม
ถ่ายให้น้องไว้ลูก
นี่
ไว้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 
บาทนี้น้องน้องก็อยากน้องก็ยัง
เอาไว้
happy birthday บาทนี้
อ่า
อ่า
เอาเอามาเลย อ่ะเอาเอาอธิษฐานก่อน
เอา
อย่าเป่าเด้อ
มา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 เอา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 สะพายนั่งน้ำขิงก่อนมาดิ
มาเด้อ
เอา
ไปช่องกัน
เอามันเสียนั้นเลยสิมันสั่นไปแล้วนี่
มามาลูกหิมะ
เอิ่มเอิ่มเอิ่ม
ไวๆได้มาไวๆได้แต่มันสิ
เอิ่มเอิ่ม
Happy birthday to you Happy
เอิ่มเอิ่มเอิ่ม
เอาเนาะเนาะเนาะถ่ายรูปอ่ะถ่ายรูปมันไม่ได้เบิ่งมานี่
birthday ว้า วงามงามงาม
ถ่ายรูปถ่ายรูปน้ำขิง
หยุด
บ่อีแม่จะถ่ายเจ้าเข้าไปในกับเอื้อยไว้
แม่ หายเห็นหนาเค้กได้บอ
อีแม่จะถ่ายให้เจ้าเด้
อืมอืม
อ่ะไปไป ไปดิถ่ายถ่าย
มาเด้อไปจอมมาจอมอุ้มนะ
เออเออเออแนวงามเด้อ
เอ
อืมได้ได้
ลูกเด้อ
อ
คือยืนไกลกันเถอะลูก
ใกล้